กี้เน็ต909เฮ้ย999บอกเลยเฮ้ยเน็ตทำไมมันแบบนี้ เน็ตเสถียรมาก แล้วมาตรงนี้กันทำไมเนี่ย ตอนนี้เน็ตเสถียรมากเฮ้ยทำไมตอนถ่ายมันไม่ถ่ายมันไม่ขึ้นวะ
Who are you and why are we hanging from the ceiling?
มีคนเหลือ9 คน จะเอ๋ฉันอยู่นี่ไงจ้า ดิฉันไม่ยิง ยิงไม่โดนสักนัดนึงเลย เฮ้ย
ของอยู่นี่
โหมึง อุ้ยเกินไปเธอ
อ๋อเกกอรี่ส่งไปครับ
อ้าวทำไมเสียงมันลดลงอย่างนั้น
เอฟฟี่นะฮะ
เอาเสียงลงหน่อยมันดังโคตรโคตร
โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ เป็นตอนเช้าก็จริงแต่ว่าข้างในคือ พังไปหมดเลยอะ ไม่เหลือเค้าโครงของ ภาพเด็กที่เราเคยเดินเล่นวิ่งเล่นกันอยู่ไปทางไหนเนี่ย
เพื่อนมึงไม่ช่วยกูเลย ไอ้เนี่ยบอดปะเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยดูดิ ดูเน็ตดิ เน็ตโคตรมหัศจรรย์อะ เฮ้ยดูเน็ต
เฮ้ยใช่ไหม
แก เฮ้ยเน็ตตาย
เอาไอ้
ไม่ได้
เฮ้ยเน็ตตาย ทุกคน เฮ้ย จะทำไงวะเนี่ย หนูดูที่เน็ตดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้
เอ้ยเราจะทำยังไงเนี่ย
นี่นะครับคือตัวละครที่ DLC นี้
เพื่อนเอ้ยช่วยดิฉันที
ข้างล่าง
เอา
โอ้เหมือนเป็น น้ำทิ้งท่อน้ำเสีย พื้นทางเขาลงไปข้างล่างได้
เฮ้ยเธอดูดิ นั่นมันจะเริ่มใหม่หมดเลยไหมเนี่ย โอ้ my god ตอนนี้ฉันกำลังจะลงและคือมันจะเกิด
ได้ เฮ้ยลงข้างล่างได้เหรอ
และเน็ต
ไม่ได้ฮะยังไงก็โผล่ ที่แอบเรานะฮะ
และเด็กคือไม่ไหว
ชิก้า
ดูดิ
จะต้องไปทางนู้น
อะไรก็
ไม่เห็น
เอาเน็ต
โอเคโอ้
เอาดู
ย
เน็ตขึ้นสีแดง
พอแล้วนะ
เอา
อ๋อบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยอะ ตอนเช้าก็จริงแต่ข้างในมันมืด นี่กันได้ใช่ไหม
เน็ตเราขึ้นอะไรเนี่ยแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่เนี่ย
ไม่ได้ ติดอยู่นะ
ขึ้นต่อแล้ว
มันต้องมีการ jump scare แน่นอน
ฮะ
การต้อนรับ
ได้แล้ว
เพื่อนของเรา
แล้วคือ
นายติดด้านนี้
ต้องเริ่มใหม่ เพื่อ
ที่มันยืนตรงนี้
นี่คือเริ่มใหม่เพื่อ
ต้องลงมา นะมีไหมมีไหม
เกือบตาย
คุณ หลับอยู่ ผมว่าต้องวิ่งหนีแน่เลยตรงนี้
<coughs>
เออ ไปขายตัวนี้ โอเค โอเคครับ
เหนื่อยใจ
อันนี้คือห้องขายของเล่น ที่เราขึ้นมาข้างบนได้ บรรยากาศยังคงน่ากลัวเหมือนเดิมในเกมนี้ โอ้ยใครมาเขียนอะไรไว้เยอะแยะเลยเนี่ยเป็นหนูเหรอตัวละครใหม่แน่เลย เฮ้ย อะไรอีก เฮ้ย
น่ากลัว
ช่วยด้วย
เฮ้ยยังไงเนี่ย
มีเบเกอรี่
โอ้ยใช่
ไหนไหนไหน เอานี่เหรอ
อยากได้ชุดนี้จ้า อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ แต่ขอไม่มีเวลา เวลาเน็ตตัดไปเลย ไม่มีเวลานะจ๊ะ อยากได้แค่เส้นนี้ค่ะ นี่ชุดนี้ก็สวย สวยนี้ใครหรอ
แสดงว่าเราเคยมา โอเค แสดงว่าเราเคยมาที่นี่เพราะรู้ว่าเป็น
เติมค่ะ
Roxy Raceway นะฮะ
เติมแม็ก
แล้วก็อยู่ตรงไหนด้วย
เราดูเน็ตดีเน็ตโคตรเสถียรเลย
รู้ว่าอยู่ตรงไหน